เอกสารโบราณคือหลักฐานที่เป็นภาษาและตัวหนังสือแต่เก่าก่อน ซึ่งสำเร็จด้วยหัตถกรรม เช่น เขียน ชุบ จาร หรือจารึก และมีอายุตั้งแต่ 100 ปีขึ้นไป แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ จารึก คัมภีร์ใบลาน หนังสือสมุดไทย เอกสารโบราณเป็นเอกสารที่มีมรดกทางปัญญา และเรื่องราวประวัติศาสตร์ มีความสำคัญ เพราะเป็นหนังสือและภาษาโบราณ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ เป็นทรัพย์สินทางปัญญา ที่บรรพชนไทยได้ถ่ายทอดไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ใช้เป็นเครื่องส่งเสริมภูมิปัญญา และเป็นการเชิดชูเกียรติภูมิของชาติ เป็นมรดกที่สะท้อนให้เห็นรากเหง้าของความเป็นไทย
อ๋อ ห้องเอกสารโบราณในธรรมดาเป็นเอกลักษณ์ของหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งหอสมุดแห่งชาติได้มีของสังกัดกรมศิลปากร ซึ่งแตกต่างจากหอสมุดอื่นๆ เช่นหอสมุดทั่วไป เช่นหอสมุดโรงเรียน หรือหอสมุด ประชาชนอะไรต่างๆพวกนี้ หอสมุดแห่งชาติเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ว่า โดยเฉพาะห้องเอกสารโบราณเนี่ย มันจะไม่มีตรงที่อื่น มีเฉพาะหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งเมื่อก่อนหอสมุดตรงนี้นะครับของนครศรีธรรมราชเนี่ย เดิมมันจะอยู่ที่ วัดพระธาตุ วัดพระมหาธาตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณวัดพระธาตุและเสร็จแล้ว หลังจากนั้นพอกรมศิลปากรก็เห็นความสำคัญของหอสมุดเนี่ยก็พอมีที่ตรงนี้ก็ย้ายจาก วัดพระธาตุมาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ห้องนี้เป็นห้องเก็บเอกสารโบราณ เอกสารโบราณหมายถึงว่าอย่างน้อยต้องมีอายุ เกิน100 ปี เกิน100 ปี และเอกสารโบราณเนี่ยเขาจะแปลว่านอกจากว่ามีอายุเกิน100 ปีแล้ว จะต้องเป็นเอกสารที่ทำด้วยมือ ที่ทำเป็นหัตถกรรมทำด้วยมือ เพราะฉะนั้นทีนี้เอกสารโบราณมันจะแบ่งเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งที่เอามาตั้งไว้นี่เขาเรียกว่าจารึก จารึกจะเป็นศิลาก็ได้เป็นอิฐแผ่นอิฐแผ่นหินอะไรก็ได้ แต่เรานิยมเรียกว่าศิลาจารึกเพราะมักจะไปพบที่ในศิลา ซึ่งในจังหวัดของเราเนี่ยก็มีที่ ศิลาช่องคอยเคยได้ยินไหม ศิลาช่องคอยที่อยู่อำเภอจุฬาภรณ์นะนั่นก็ที่หนึ่งนั่นก็เป็นเอกสารโบราณ อย่างหนึ่งทีนี้เอกสารโบราณอย่างที่สอง อยู่ในตู้นี้ เขาเรียกว่า ภาษากลางหนังสือสมุดไทย ภาษาชาวบ้านเรียกว่าสมุดข่อย แต่บ้านเราภาษานครเนี่ยหนังสือบุตร บุตรก็มีสองอย่างคือบุตรดำบุตรขาว บุตรดำก็คือพื้นสีดำตัวหนังสืออาจจะเป็นสีเหลืองอาจจะเป็นสีขาว อย่างที่สามก็คือเรียกว่าคัมภีร์ใบลาน อยู่ในตู้นี้เดี๋ยวจะพาไปดู คัมภีร์ใบลานก็คือทำกับใบลานและส่วนใหญ่จารึกด้วยพระธรรมคำสั่งสอน ทางศาสนาจึงเรียกว่าคัมภีร์ แต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษาลึกๆมันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นศาสนาอย่างเดียวตำรายาก็มี จากคัมภีร์ใบลานเนี่ย ด้านนี้ที่เราได้มาหนึ่งของเดิมจากวัดพระธาตุก็เก็บมาไว้ที่นี่ สองเมื่อมาอยู่ที่นี่เราทำงานด้วยจิตใจอาสาเนี่ย เราก็ทำยังไงนครเราไม่ใช่มีเท่านี้นี่มันมี23อำเภอ23อำเภอที่เราไปหามาที่23อำเภอไปดูตรงไหนมีมั่ง เราก็โดยการสอบถามจากบุคคลที่ อยู่ในท้องถิ่นน่ะ วิธีได้มาทีนี้เราก็ได้มามีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่กำลังอ่านเนี่ย อักษรของคัมภีร์ใบลานอักษรของแล้วก็มี ผู้ใช้ บริการเข้ามาถามว่าอ่านอะไรล่ะบอกอ่านเนี่ยอ่านคัมภีร์ใบลาน เป็นภาษาขอมอ่านได้เหรอ อ่านได้นี่กำลังอ่านถอดทีละบรรทัดบรรทัดเรื่องอะไรล่ะ คำไหว้พระธาตุ เหรอ คำแล้วอ่านได้เหรอถอด อ่านได้แปลมาเลยเดี๋ยวผมให้ตังค์เอง ตังค์เท่าไหร่ เอ้า แล้วเสร็จแล้วท่านก็ แล้วพูดแล้วก็ไม่พูดแล้วพูดจริงๆแล้วเสร็จแล้ว ก็ทำออกมาเป็นเล่มเป็นหนังสือเมื่อกี้ที่ให้ อาจารย์เมื่อกี้เดี๋ยวจะเอามาให้ลูกทั้งสองดู หนังสือเล่มนี้เรียกว่าคำไหว้พระธาตุซึ่งเป็นอักษรขอม ต้นฉบับนี้อยู่ที่อำเภอหัวไทร
ห้องเอกสารโบราณมีคุณค่า เป็นมรดกทางปัญญาที่ถูกเก็บรักษาไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ เราจึงควรภาคภูมิใจที่จะรักและหวงแหนมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ที่อาจมีเพียงชิ้นเดียวในโลก เพราะหนังสือโบราณเหล่านี้ไม่สามารถทำขึ้นมาใหม่ในสภาพเดิมได้อีก นันทโนราธรรมชาติถ่ายภาพ กรกมลอักษรเดช รายงาน